สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ประมาณเก้าโมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารดน้ำผักสลัดนะคะ นี่ ผักสลัดนี่นะคะ ก็เราปลูกได้ประมาณ แปดวันนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้เรายังไม่ได้รดเลยนะ เราเอามาเพาะนะคะ เพาะเม็ดแล้วเราก็มาใส่ถาดหลุม จากถาดหลุมเราก็ย้ายมาปลูกในนี้นะคะ เราย้ายมาได้ แปดวันเนาะ เราก็จะมารดน้ำผักสลัดนี่นะ ปลูกง่ายนะคะ โรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนนะคะ เคยปลูกทีนึงแล้วเนาะ ตอนนี้วันนี้เราจะรดกันทุกเช้านะคะ วันนี้สายหน่อยเนาะ เพราะว่าเราไปตลาดนะคะ ก็เลยรดสายหน่อย วันนี้เราจะมารดผักสลัดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ก็เป็นน้ำนะ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ที่เราหมักไว้ นี่นะคะ อันนี้พร้อมใช้งานนะ ผักสลัดอันนี้เราปลูกลงแปลงนะ เราก็มีส่วนหนึ่ง ที่เราปลูกในกระถาง ในกระถางจะใหญ่หน่อยนะ กระถางตรงนู้นเราจะลงก่อนอันหนึ่งอาทิตย์ แล้วนี่ตรงนี้ก็ลง ทีหลังมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วส่วน ในแปลงก็ลงทีหลังมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ ใส่รดน้ำ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็รดน้ำทุกวันเนาะ ผักสลัดแรกๆเนี่ย ก็จะรดเอ่อ วันละสองครั้งนะคะ ตอนที่ลงแปลงใหม่ๆ เพราะอากาศ ร้อนมากเลยอะ่ะ นี่นะคะ เราก็เปิดเขย่าแล้วก็เปิดฝานะ เสร็จแล้วก็เทลงไป ประมาณเอาประมาณแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใช้ไม้คนเนาะ นี่คนให้เขา ตักรดได้นะ รดได้ทั้งผักสลัด เอ่อ ต้นไม้ทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นพริกหวานนะ เราก็รดด้วย ส่วนใหญ่เราจะรดตอนเช้านะ ตอนเย็นก็ไม่ค่อยได้รดน่ะ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆถึงจะมารดนะคะ นี่ รดให้ชุ่มเลยนะ เขาก็จะมีกลิ่นแบบไข่เน่าเนาะ มีกลิ่นเหม็นนิดนึงค่ะ ผักสลัดนี่โตเร็วนะ ไม่ช้านะคะ นี่ก็โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เขาก็อยู่ได้นะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะอยู่ไม่ได้เนาะ แต่เขาก็อยู่ได้ แต่กลางวันอาจจะเหี่ยวนิดนึงนะ ตอนเย็นเขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ นี่นะ อันนี้อยู่ในกระป๋องนมเอนชัวนะ นี่อยู่ในกระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกาดหอมแดงนะ ส่วนต้นนี้เป็น green cos นะคะ เป็นใบหยิกๆ เป็นคนชอบกินสลัดนะ อันนี้ก็จะเป็น butterhead ค่ะ ต้นนี้คือ butterhead นะคะ ก็เพาะไว้หลายอย่างเลย ตอนนี้อยากจะเพาะ red cos นะคะ เพราะว่า red cos เนี่ยของเราเนี่ยโตใหญ่แล้วเนาะ เราอยากจะเพาะรุ่นใหม่เดี๋ยววันหลังจะพามาชมการเพาะผักสลัดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นก้า green cos นะคะ ยังไม่ได้ลงกระถางหรือลงแปลงเลย เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ ตรงนี้ก็เป็นใบสะระแหน่นะ เราก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นผักขึ้นช่ายนะคะ อันนี้เราปลูกจากการซื้อมาจากตลาดแล้วก็ตัดโคนแล้วก็แช่น้ำแล้วก็มาปลูกนะ จะได้กินเร็วกว่ากันจากการปลูกจากเมล็ดนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น watercress นะ ตรงนี้ก็เป็น kale อะ kale ไดโนเสาร์ ตรงนี้ก็เป็นผักกาดหอมอิตาลีนะคะ เราก็ไหนใส่ในถุงแสนดีเนาะ ตรงนี้ก็เป็นผักกาดหอมอิตาลีเหมือนกันที่เพาะไว้นะ เรายังไม่ได้มีเวลาลงนะ วันนี้ว่าจะลง ตรงนี้ก็เป็นผักกาดแก้วนะ นี่ว่าจะลงแปลงวันนี้ไม่ลงแปลงก็ลงกระถางนะคะ จริงๆแล้วชอบลงกระถางนะ เพราะดูแลง่าย หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นเลย อันนี้ก็เป็นจากกระป๋องนมเอนชัวนะ ที่เราปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในแปลงอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผักสลัดเราปลูกไว้ในกระถาง เขาชอบแดดนะ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าไม่ได้แดดนะ สีเขาก็ไม่แดงนะ อันนี้เริ่มยืดแล้ว จะต้องตัดเอามาทำสลัดโรลแล้วนะคะ เพราะว่ายืดไปก็ไม่อร่อยแล้วนะ เวลาตัดสลัดผักสลัดนะคะ จะต้องตัดตอนเช้าแล้วเราก็แช่น้ำ เพราะว่าผักสลัดเขาเนี่ยมียางนะ แช่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยขม แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แล้วผักเขาก็จะสดกรอบอร่อยค่ะ ส่วนตรงนี้นะก็จะเป็น เอ่อ มะเขือยาวม่วงนะ เขาออกดอกแล้วได้กินแล้วด้วยนะคะ แต่มีน้องเข้ามาเนาะ เขาก็เป็นคนปลูกต้นไม้เหมือนกันเขาเอ่อพี่อย่าเอาไว้เลยนะ ให้ตัดออกก่อน เพราะว่าต้นเขายังเล็กเนาะ ต้นเขาก็จะโทรมไม่โตเนาะ ถ้าเอ่อพอเห็นพอกินได้ก็เอ่อตัดเขาไปกินเลย อย่าปล่อยไว้ให้ลูกใหญ่ มันจะทำให้ถ่วงต้นนะ นี่ เรามีอยู่สามต้นเลยนะ นี่นะคะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว ต้นยังไม่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะรอให้ใหญ่แล้วก็จะเลี้ยงลูกไว้ให้เต็มที่เลย ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้นะก็จะเป็นพริกนะคะ ตอนซื้อ เอ่อ ไม่ได้เพาะเองนะ ซื้อต้นเขามาที่เขาขายจากตลาดนัดเนาะ เขาบอกพริกหยวก เราก็เออซื้อมา มันก็ไม่ได้เป็น คล้ายๆพริกหยวกเหมือนกันนะ เป็นพริกใหญ่แล้วก็ เอ่อ ยาว ก็เอาไว้ผัดกินได้เนาะ นี่ค่ะ ก็มีอยู่สามต้นนะ เก็บทีก็ได้ทีเยอะเลยแหละ ดกมาก ออกดกมากนะคะ นี่นะ ต้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ เขาก็ดกมาก ส่วนตรงนี้เป็นกะหล่ำปีนะคะ ก็ให้คนงานเขาไปตัดไปกินนะ ก็พอตัดแล้วเนี่ย เขาก็จะออกมา เป็นห่อนะ นี่ อันนี้ก็ตัดไปแล้วนะคะ นี่ก็ตัดแล้วก็ ก็ออกมาเป็นกระจุกกระจุกนะ ก็สามารถเก็บกินได้อีกยาวๆเลยนะ ไม่เคยปลูกกะหล่ำปีเลยเนี่ย เพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ ส่วนตรงนี้นะ ก็เป็นถั่วนะ ถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้เนาะ ตอนนี้ เขาก็เริ่มตายแล้วแหละ แต่เราก็จะเก็บฝักเขาไว้ทำพันธุ์นะ นี่ฝักเขายาว ร้อยแห้งนะ จะเก็บเอาไว้ปลูก ตรงนี้ต่อไป อันนี้เก็บได้แล้วนะ เก็บเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็ตากแดดเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ มีฝัก ให้เก็บเยอะเลยนะ ตรงนู้นก็ใช่นะคะ นะส่วนตรงนี้ก็ต้นหอมเรายังอยู่นะ เดี๋ยวเราจะถอนแล้วเราก็จะปลูกใหม่นะคะ นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะ คือต้นหอมเนี่ยเขาก็จะมีฤดูออกดอกของเขาเนาะ ในช่วงนี้จะเป็นฤดูที่เขาออกดอกนะคะ ส่วนตรงนี้นี่ ตรงนี้เป็นแตงญี่ปุ่นเนาะ ซื้อจากเพจ ซื้อจากใน Shopee นะคะ ซื้อเม็ดจากใน Shopee เนาะ แตงญี่ปุ่น ก็ เพาะใส่ถาดหลุมแล้วก็เอามาปลูกเนาะ ที่เห็น เอ่อ เป็นเว้นๆอย่างนี้นะ ก็มีปลูกทุกต้นนะคะ แต่ว่า เอ่อ มี หอยค่ะ หอยตัวใหญ่ๆอ่ะ มารบกวนกัดขาดหมดเลย จนแบบดูแล้วเออ ทิ้งไม่ได้ เออ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ ก็เลย เอ่อ ซื้อยาฆ่าหอยมานะ ถาม อ่า คนที่ทำนาข้างบ้านนะ เขาบอกมันมีขายตามร้านขาย เอ่อ ผลิตภัณฑ์ยาการเกษตรนะ ก็เลยไปซื้อมาแล้วก็หว่าน เก็บได้เป็นร้อยตัวเลยนะ ถ้าไม่ ไม่ ไม่หว่านไว้เนี่ย ผักไม่เหลือนะคะ อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นเนาะ ตรงนี้เป็นแตงกวาพวงนะ เห็น ในเพจใน เฟซบุ๊ก เนาะ เขา ขายเม็ดน่ะ เราก็เลยอยากได้ ก็เลยลองซื้อมา ก็เพาะลงถาดเหมือนกันนะ แล้วก็ เพาะพร้อมแตงญี่ปุ่นเลย อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เราจะดูว่าออกเป็นพวงเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่าเนาะ แต่ต้นเขาก็งามดีนะคะ นี่แล้วก็เริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็มีกิ่งแขนงเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะเอาเชือกมาทำให้แขนงเขาไปกับเชือกนะคะ นี่ อันนี้เราเริ่มทำให้เขาขึ้นไปแล้วนะ เริ่มไต่ ก็เริ่มดูแล้วก็น่าจะเริ่มออก ออกดอกออกเป็น เอ่อ เป็นแตงให้เราเห็นแล้วนะ ดูอย่างตรงนี้นะคะนี่ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะติดหรือเปล่าเนาะที่ดอกตรงนี้ แต่อันนี้น่าจะติดแล้วล่ะ เห็นมีแวว นี่ มีแววนะ ว่าจะเป็นแตงนะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ ก็ซื้อจากใน Shopee เนาะ นู่น ตรงนู้นก็ใช่นะคะ เราเริ่มปลูกผักไว้กินแล้วนะ เราปลูกผักเอง เราเวลาเราจะกินเราก็จะรู้นะว่าเรา เอ่อ ปลอดสารหรือเปล่าเนาะ ถ้าเราไปซื้อเขานะ เห็นเขาทำสวนผักกัน อุ้ย เวลาเขาจะเก็บเนี่ย พอเก็บเสร็จก็ฉีด พรุ่งนี้ก็มาเก็บต่อเนาะ อย่างถั่วฝักยาวเงี้ย แตงกวาเนี่ยยังไม่เคยเห็น แต่ถั่วฝักยาวอะเห็น อันนี้รู้สึกต้นนี้ก็จะตายนะ ถ้าจะไม่รอดนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เอาเท่าที่อยู่ได้นะคะ นี่นะ ตรงนู้นก็เป็นถั่วฝักยาวนะ ถั่วฝักยาวอันเนี้ย เอามาจากต้นพันธุ์เมื่อกี้เลย เอาเม็ดมาจากต้นพันธุ์ เดี๋ยวตรงนู้นเราก็จะปลูกถั่วฝักยาว จะได้มีเก็บกินเรื่อยๆนะ อันนี้เรายังไม่ได้ทำค้างนี่เราเริ่มจะทำค้างให้แล้วเขาแล้วค่ะ เพิ่งจะปักเมื่อวานนะ เดี๋ยวเราจะเอาเชือกมัดกับไม้นะ เขาจะได้มีค้างให้ขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็คือฟางตุ้งฮ่องเต้นะ นี่นะคะ ดูต้นเขาก่อน เริ่มเป็นกอกลมแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาทิวออกนะ ทิวตอนนี้ก็เริ่มกินได้แล้วนะ ทิวออกไปเที่ยวแล้วนะ ขนาดแบบหว่านบางๆนะ นี่นะคะ เดี๋ยวอาจจะมาทิวอีกวันสองวันมาทิวนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ จะได้เขาจะได้กอใหญ่กลมๆน่ากินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะ ผักชีลาวเนี่ยเราจะปลูกเพราะผักชีลาวมีกลิ่นเหม็นนะ เราจะปลูกให้มีกลิ่นเหม็นแมลงจะได้ไม่ต้องมารบกวน ขนาดไม่รบกวนนะ ใบยังปุมากเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พามาชมแปลงผักสวนครัวเล็กๆของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ